กางเกงลิงลอยฟ้า ลิงลอยฟ้า ของใคร ของมัน ใช้รวมกันคงรู้สึกอยากร้องไห้ ให้ใคร ต่อให้ใครไม่มีใครเบียดกันฉัน
ฉัน มี ไม้วิเศษ เสก เสกอะไรได้เอง อยากจะ เสกของที่ ฉันมี เป็น เป็นอะไรดีๆให้เธอ ตึ๊ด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 
เดี๋ยวแต่งหน้าให้นอนค่ะ โอเค
ค่ะ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวแนะนำก่อนเดี๋ยวพวกเราก็ค่อยมาแนะนำตอนที่พวกเราขึ้นมาตอนแสดงของแต่ละกลุ่มถูกป่ะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตแนะนำให้พวกเรารู้จักก่อนเพราะว่าบางคนเป็น GC รุ่นใหม่เข้ามาถูกป่ะครับก็ยังไม่ได้คุ้นหน้าค่าตาของพี่ๆที่เพิ่งมาใหม่ เริ่มจากที่ฝั่งขวามือของพวกเรานะครับที่
พี่ต้นอ้วนค่ะ
ใช่เป็น GC
รุ่นเจ็ดค่ะ
อ้วนอย่าบอกอย่าบอกรุ่นสิเพื่อนจบป่ะ
ต้องบอกว่าไม่ต้องไม่ต้อง
ไก่ไก่ไก่ขยับมาอีกนิดนึงนะครับ
มีไก่สุดนะ
ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ชื่อคุณรอด
ชื่อ คุณพิงไม่รอด
พี่ปอนพี่ปอน
พี่ปอน
อะไรคะแนะนำด้วยค่ะ
เออรหัสห้าศูนย์
ห้าศูนย์ค่ะ
นะครับ พี่ปอนก็ยังมาแวะเวียนมาช่วยอยู่บ้างอะไรบ้างใช่ไหม แล้วก็ ร้อนตัวไม่ได้กินข้าวนะนี่กินปูน แล้วก็ตอบกระเถิบมาคุ้นหน้าค่าตากันดีนะครับก็คือพี่
ดิว
เขียว
ดิวเขียว
ดิวเขียว
ดิวหัวเขียว
ดิวหัวเขียว
หัวเขียว
อันนี้แค่หัวค่ะแต่หน้าเขียวค่ะ เขียวข้างหน้าแล้วค่ะ
ขยับมานะครับขยับมาที่ที่หน้านั่งหน้าเต็มๆตรงนี้ ไม่ค่อยมีความรู้สึกอะไร
ไม่ค่อยแสดงนะไม่ค่อยสีหน้าไม่ค่อยแสดงความรู้สึก
ยิ้มก็ยิ้มก็
ตึง
ใจก็
ตึง
ใจก็
ตึง
โดนด่าก็
ตึง
โดนเอาก็
ตึง
แรงเลย
โอเคค่ะพี่
พี่อ๋อ
รหัสอะไรคะ ว่าลืม
ห้าสอง
สอง
ห้าสอง
ห้าสองคือกินห้าสอง
อายุ หรือว่าอายุห้าสิบสอง
ออมจะผมมือออกนอกหน้างั้นลูกเขารู้หมดเลยว่า
กระเถิบมานิดนึง
แสดงอย่างนี้เดี๋ยวทุกคนเลยอยากรู้ว่าใครยังไงเออ
กระเถิบมานิดนึง
กระเถิบมานิดนึง
เอาทำไมเงียบล่ะ
กลัวหรืออะไรคะ
พี่เรนของเราพี่เรน
เรนนี่
พี่เรนอยู่บอดี้บราวน์นะคะพี่เรนก็ถ้าสมมติว่าอยู่ซีคอนปีนี้ถ้าเกิดว่ารอบชิงถ้าพี่เรนว่างก็จะ
เป็นตัวโยนตัวโยนเนี่ย
โยนเหมือนที่หญิงเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวนี้เราเดี๋ยวนี้เราเล่นเราเป็นเขาเรียกว่าปอมปอมเชียร์แต่เราชอบประกวดปอมปอมเชียร์นะสมัยก่อนที่ลงมาแต่รุ่นที่เป็น
เชียร์ลีดดิ้ง
เชียร์ลีดดิ้งก็มีต่อตัวเมื่อก่อนพี่เรนเขายังไม่มีลง
แต่เขาเป็นปอม
ไม่ยาวเขาทุ่มทุนหน้ามากต้องมีการโยนตัวโยนตัวนี่เป็นตัวกลางนี่เป็นตัวกลาง
พี่เล
เป็นพี่เลนอ่ะพี่เลนเราจะต้องต่อตัวพี่เขาก็ซ้อมมา ลอยขึ้นไปลอยขึ้นไปลอย แต่ว่าข้างล่างต้องเป็นฐานต้องคอยรับถูกปะครับแต่แต่ในขณะนั้นเองพี่เลนทำยังไง
พี่เลนทำไง
พี่เลน
ไม่เตรียมไม่เตรียม
มึงไม่ได้อยู่รุ่นนั้นก็ตัดแดงแต่เล่น
สมมติเราเราเจอค่ะเห็นก็เห็นก็
เดี๋ยวก็ทัน
เล่นต่อเลยพี่เลน
อ่ะมึงก็ต้องโยนมึงเป็นตัวโยนเป็นพี่เลนเป็นพี่เลน ข้างล่างต้องรอรับใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่เลนนึกว่ามาวัด พอพี่เลนกวดน้ำเนี้ย แต่แค่อย่างนั้น
แล้ว
แต่แค่อย่างนั้นไม่สนใจว่าจะลงมาได้ไหม
เอาตัวเองสวย
ใช่เขาถือว่าตัวเอง
เอาลายยืด
แต่แค่แต่ให้ทุกคน
ลายใหญ่ลายใหญ่
แล้วมันทุกอย่างเข้าแล้ว
เพราะว่าเพราะว่า
เพราะว่าเพราะว่าเพราะเดี๋ยวใหญ่ใหญ่
รับมาเดี๋ยวไหลยาย
เมื่อก่อนอะไรที่ได้เป็นหมอนข้างอะลูกประตูที่ต้องเบียดอย่างเงี้ย แต่พอผ่าแล้วมีนมอะไรแล้ว
เออ
ได้
พอดีประตู
ใช่ใช่
หมอเก่งเนาะคลินิกเลยนะพรทิพย์อะไรนะ
ก็หมอเดียวกันนะ ก็เป็นเลย
หมอเดียวกันเหรอไม่เห็นหมอบอกเลยอ่ะ
อ่ะคุณหน้าค่าตากันดีพี่เฮงนะคะเป็นเรียกว่าตัวแม่ของ จี ซี เรา
ถือว่าถ้าถ้ามีรางวัลทุ่มเทที่สุดในประเทศไทยเนี่ย
ได้
จะให้
เออ
จริงๆอันนี้
ซึ่งถ้ามีรางวัลนั้นอ้วนก็จะ
ไม่ได้
พี่ภูมิใจขอตัดมาที่หน้าหน้าของพี่อ้วนภูมิใจนะพี่อ้วนภูมิใจตอน GC ขับเพราะว่าพี่อ้วนเพราะว่าไม่ใช่เป็นหลานรหัสแท้ๆนี่เองพี่เฮงนี่เบ่งออกมาจากท้องเลยนะจากแบบมดลูกเลย
หลานรหัส ใช่เป็นหลานรหัสนะคะ อ๋อ แต่ตอนแรกติดนี่
ติดนี่
ตอนแรกติดนี่หนูบอกพี่เฮงบอกว่าทำไมไม่ออกสักทีไม่ออกสักทีหนูตะโกนไปว่าบ้าบ้า
ติดหน้า เออ
อะไรนะ
โบท็อก
โบท็อกอ๋อ
โอ้หมอฉีดไปสองเข็มแบบที่ฉีดควายอ่ะ
พูดออกมาเลยพอพูดออกมาปุ๊บปังปังปุ๊บคือใส่เลือดอะเนาะมันก็แบบว่าสืบต่อมาได้ไง
เออ
ลีดช่วยไหม
ช่วยไม่ช่วย
เออมาเต้นลีดเต้นไหม
ไม่เต้น
พอมันกลับมาที่สวนนางมีต้องช่วยแต่งหน้าแต่งไหม
ไม่แต่ง
ทำชุดทำไหม
ไปทำให้เกษตร
เออ ปรบมือพี่อ้วนหน่อย และเป็นคำมั่นสัญญาในครั้งนี้ที่พี่อ้วนมีโอกาสมาว่าปีหน้าพี่อ้วนจะทำให้พี่อ้วน ถือว่าเซ็นสัญญาแล้ว ถือว่าเซ็นสัญญาแล้วอุ้ยอย่าดีใจ
ดีใจพูดอะไรไม่ออกเลยมุกไม่ได้เลย
นี่คือหน้าตรงนี่คือหน้าตรงแต่ตัดภาพพี่อ้วนอยู่นี้
ชอบตรงนี้แหละ
เปลี่ยน at ซ้าย at สอง at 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 ห้า at หก at เจ็ด at สลับขวาหน้าซ้ายหลัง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 ขวาหน้า ซ้ายหลังขวาหน้าซ้ายหลังขวาหน้าซ้ายหลังขวาหลังซ้ายหน้า
ไตเติ้ลหลบหลัง
ซ้ายหน้าขวาหลังซ้ายหน้าขวาหลังซ้ายหน้าขวาหลังซ้ายหน้าไปอก แอก ไปใหญ่เลยความเร็วและขวาแอดอกแอดซ้ายแอดหลังแอดขวาแอดอึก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 ไปขวาหลังแอดซ้ายตรง
พี่ต่อยพี่ต่อยพี่ต่อย ลงได้อีก เออ ไอ้แว่นนะลูก
สามแอดสี่ ห้าแอดหกแอดเจ็ดแอดแปดเอลห้าหกเจ็ดไปซ้าย ขวาแอดสามสี่สองแปดห้า หกแอดเจ็ดแอดแปดแอดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเร็วหนึ่งสองซ้ายขวาห้าหกเจ็ดแปดซ้ายขวาเออตก หกเจ็ดแปดทำยังไม่เหมือนชาวบ้านเลยบ้า ไปไป กลาง ซ้ายขวา ไป
วอร์มด้วยได้ไหมอะอยากวอร์มอะ
ขวา ซ้าย ขวา ซ้ายไปแล้วซ้ายขวา ขวาซ้ายขวาไปขวา ขวาขวาขวาซ้ายอ่าเทไปห้าหกไป เฮ้ยก็เหลือเวลาอีกสามวันค่อย เริ่มนะเอาให้ตึงลูกให้ก๊อกก๊อกเออพี่หวานเสร็จแล้วยัง ได้อ่ะไปตึกตึกโต๊ะตึกตึกโต๊ะลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงไปบนหลังแอดสองแอดสามแอดสี่